ในมิสซาฉลองพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้าง สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรง
Volete dunque
โปรดศีลล้างบาปให้
che Vittoria Maria
เด็กๆ
riceva il battesimo
และทรงรำลึกถึง ความสำคัญ
nella fede della Chiesa che tutti insieme abbiamo professato?
ของการรักษาเอกลักษณ์ของคริสตชน เช้าวันอาทิตย์ที่ เก้า มกราคมเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที
Volete dunque
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส
che Sofia Maria Letizia riceva il battesimo nella fede della Chiesa
เสด็จถวายมิสซาฉลองพระเยซูเจ้าทรงรับ พิธีล้างณวัดน้อยซิ สติ
che tutti insieme abbiamo professato?
น วันนี้พระองค์ทรงโปรดศีลล้างบาปให้เด็กๆ สิบหกคน
Sofia Maria Letizia,
และทรงนึกย้อนไปถึงความรับผิดชอบของ
io te battezzo
ทุกคน
nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo.
ที่จะต้องช่วยให้เด็ก ๆเหล่านี้รักษาเอกลักษณ์ของคริสตชนไปจนชั่วชีวิต สำหรับเด็กๆ
Volete dunque che
สิบหกคนที่สมเด็จพระสันตะปาปาทรงโปรดศีลล้างบาป
Lorenzo Alberto Brunello
ให้ในวันฉลองที่ระลึก
riceva il battesimo nella fede della Chiesa
ถึงการรับพิธีล้าง ของพระเยซูเจ้าในแม่น้ำจอร์แดนนี้
che tutti insieme abbiamo professato?
เป็นบุตรธิดาของเจ้าหน้าที่สำนักวาติกัน ที่ทำงานอยู่ในสันตะสำนัก
Lorenzo Alberto Brunello, io ti battezzo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo.
เป็นเด็กผู้หญิง เก้าคนและ เป็นเด็กผู้ชายเจ็ดคน โดยในบทเทศสั้นๆแบบไม่มีสคริปต์เป็นลายลักษณ์อักษร พระองค์ตรัสว่า
Volete dunque che Ludovica Maria
วันนี้ ทารกเหล่านี้จะได้รับอัตลักษณ์ของคริสตชนโดย
riceva il battesimo nella fede della Chiesa che tutti insieme abbiamo professato?
ผ่านทางศีลล้างบาปที่พวกเขาได้รับ และบทบาทของครอบครัวและพ่อแม่ทูนหัวก็คือการช่วยให้พวก เขาได้เข้าใจและรักษาเอกลักษณ์ของ
Ludovica Maria, io te battezzo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo.
คริสตชนไว้จนชั่วชีวิต พวกท่านต้องพยายามและมุ่งมั่นทุกวันที่จะช่วยให้เด็กๆเหล่านี้ได้เติบโตในพระพร แห่งแสงสว่างที่พวกเขาได้รับในวันนี้
Volete dunque che Margherita riceva il battesimo nella fede della Chiesa che tutti insieme abbiamo professato?
ครั้นเมื่อ ทรงหวนนึกไปถึงบทเพลงสดุดีในมิสซาฉลองพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างวันนี้
Margherita,
พระองค์ทรงพรรณนาถึงการที่ชาวอิสราเอล
io te battezzo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo.
เดิน ทางไปยังแม่น้ำจอร์แดนด้วยเท้าและจิตวิญญาณของพวกเขา เป็นการเผยออกมาให้เห็นอย่างเด่นชัด เป็นเครื่องหมายว่า
Volete dunque
เราต้องการพระเจ้าและพระองค์จะทรงชำระเราให้
che Ginevra riceva il battesimo nella fede della Chiesa che tutti insieme abbiamo professato?
บริสุทธิ์ ดังนั้นเด็กๆเหล่านี้ที่อยู่ที่นี่ในวันนี้ก็ ด้วย
Ginevra, io te battezzo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo.
พวกเขาพร้อมที่จะรับความชอบธรรมและพละกำลังจากพระเจ้า เพื่อก้าวไปข้างหน้าในชีวิตด้วยความช่วยเหลือจากครอบครัวและพ่อแม่ทูลหัว ที่มีหน้าที่ รับผิดชอบในการ
Volete dunque
ช่วยพวกเขาให้รักษาเอกลักษณ์ของคริสตชน
che Vittoria Maria riceva il battesimo
ไว้
nella fede della Chiesa che tutti insieme abbiamo professato?
Sì, lo vogliamo.
ที่สุดพระองค์
Vittoria Maria, io te battezzo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo.
ทรงสรุป โดยทรงกระตุ้นครอบครัว ของเด็กๆที่ได้รับศีลล้างบาปในวันนี้ได้ให้ความอบอุ่นแก่เด็กๆของพวกเขา เนื่องจากในช่วงฤดูหนาวในวัดน้อยซิสตินอากาศค่อนข้างจะเย็น และเพื่อที่จะทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนกับอยู่ที่บ้าน ก็ป้อนนมให้กับพวกเขาด้วย และให้ตระหนักว่าถ้าหากพวกเขาร้องกระจองงอแงขึ้นมา นั่นมันก็เป็นการแสดงออกถึงจิตวิญญาณของพวกเขาในการเป็นหนึ่งเดียวกับพวกเราทุกคนที่อยู่ณที่นี้ด้วยเช่นกัน จากนั้นตอนเที่ยงวันพระองค์เสด็จออกนำสัตบุรุษสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าว ทรงขอคริสตชนให้พิจารณาถึงความสำคัญของการสวดภาวนา และให้จดจำวันรับศีลล้างบาปของตนไว้
Cari fratelli e sorelle,
ทรงหันไปที่พระวรสารประจำวันและทรงเล่าถึงฉากที่พระเยซูเจ้า
buongiorno. Il Vangelo della liturgia odierna
เสด็จไปยังริมฝั่งแม่น้ำจอร์แดนและทรงรับพิธี
ci mostra la scena con cui inizia la vita pubblica di Gesù.
ล้างจากยอน และนี่คือจุดเริ่มต้นพระชนชีพต่อสาธารณะ
Lui, che è il Figlio di Dio
ของพระเยซูเจ้า พระองค์ตรัสว่า
e il Messia,
หลัง ทรงพระชนชีพอยู่เงียบๆมาประมาณ
va sulle rive del fiume Giordano
สามสิบปี
e si fa battezzare da Giovanni Battista.
พระเยซูเจ้าก็มิได้ทรงเริ่มพระชนชีพต่อ สาธารณะด้วยการทำอัศจรรย์หรือเทศสอนในพระวิหาร
Dopo circa trent'anni vissuti nel nascondimento,
แต่กลับ ทรงเข้าแถวร่วม
Gesù non si presenta con qualche miracolo
กับคนบาปเพื่อรับพิธีล้าง จากยอน
o salendo in cattedra per insegnare.
ดังนั้นพระองค์จึงทรงมีส่วนร่วมใน ความทุกข์ยาก
Si mette in fila con il popolo che andava a ricevere
ของเราคนบาป พระองค์เสด็จมาหาเราเสด็จลงไป
il battesimo da Giovanni.
ในแม่น้ำ และในขณะเดียวกันก็เสด็จลงไปในประวัติศาสตร์อัน
L'inno liturgico
บาดเจ็บของมวลมนุษยชาติด้วย
di oggi dice che il popolo andava a farsi battezzare
ทรงจุ่มองค์ลงในห้วงน้ำของเราเพื่อ
con l'anima e i piedi nudi.
เยียวยารักษาและทรงจุ่มองค์เองกับเราในท่ามกลาง เรา
Umilmente, bello atteggiamento, con l'anima nuda e i piedi nudi. E Gesù condivide la sorte di noi peccatori,
ข้อความในพระ วรสารระบุไว้ว่า ในขณะที่ พระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างอยู่นั้นพระองค์ทรง
scende verso di noi, discende nel fiume come nella storia ferita dell'umanità,
กำลังอธิษฐานภาวนาอยู่ จึงเป็นการดีที่เรา
si immerge nelle nostre acque per risanarle
จะพิจารณา ถึงสิ่งนี้และให้ถามตนเอง
e si immerge con noi,
ว่า เราสวดภาวนาเหมือนอย่างพระองค์บ้างหรือเปล่า
in mezzo a noi.
ใช่แล้วข้อความใน
Non sale al di sopra di noi,
พระวรสารหลายๆ ตอนบอกกับเราว่าพระเยซูเจ้ามัก
ma scende verso di noi,
จะทรงอธิษฐานภาวนา
con l'anima nuda, con i piedi nudi come il popolo.
และคำภาวนาของพระองค์ก็คือ การเสวนาที่มี
Non va da solo,
ชีวิต
né con un gruppo eletti privilegiati.
เป็นความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระบิดา
No, va
ในพระวรสารวันนี้เราจะเห็นพระอิริยาบถในพระชน
con il popolo.
ชีพของพระเยซู
Appartiene a quel popolo e va col popolo a farsi battezzare,
เจ้าอยู่สอง อย่าง อย่างแรกพระองค์เสด็จมาหาเราในสายน้ำของแม่น้ำจอร์แดน
un popolo umile.
อย่างที่สอง
Fermiamoci
พระองค์ทรงเงยพระพักตร์ขึ้น
un punto importante.
และทรงยกพระหทัยอธิษฐาน
Nel momento in cui
ภาวนาต่อพระบิดา
Gesù riceve il battesimo, il testo dice che stava in preghiera.
นี่คือบท เรียนที่ยิ่งใหญ่
Ci fa bene considerare questo.
สำหรับเรา เราทุกคนต่างจมปลัก
Gesù prega,
อยู่กับปัญหาชีวิตและ
ma come?
ในสถานการณ์ที่
Lui che è il Signore, il Figlio di Dio, prega come noi?
ซับซ้อนมากมายซึ่งเรียกร้องเราให้เผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก
Sì, Gesù, lo ripetono tante volte i Vangeli,
และทางเลือกต่างๆที่จะดึงเราให้ ตกต่ำ
passa molto tempo in preghiera.
ดังนั้นเพื่อมิให้ถูกลากลงมาบดขยี้
All'inizio di ogni giorno, spesso di notte,
เราจึงจำเป็นต้องยกทุกอย่างให้สูงขึ้น
prima di prendere decisioni importanti.
การอธิษฐานภาวนามิใช่ทาง
La sua preghiera è un dialogo,
หนี หากแต่เป็นวิธีที่จะให้พระเจ้าทรงงานในตัวเรา
una relazione con il Padre.
การอธิษฐานภาวนาจะช่วยเรา
Così nel Vangelo di oggi
เพราะมันจะทำให้
possiamo vedere i due momenti della vita di Gesù.
เราเป็นหนึ่ง เดียวกับพระเจ้า
Da una parte scende con noi
และทำให้เรา ได้พบปะกับพระองค์
nelle acque
การอธิษฐานภาวนาคือกุญแจที่จะ
del Giordano, dall'altra eleva lo sguardo nel cuore pregando il Padre.
เปิดจิตใจ ต่อพระเจ้า ที่สุดการ อธิษฐานภาวนาเป็นการ
È un grande insegnamento per noi.
ให้ออกซิเจนกับชีวิต
Tutti siamo immersi nei problemi della vita
ทำให้มีที่ว่าง สำหรับหายใจแม้จะท่ามกลางความปวดร้าวและทำให้เรามอง
e in tante situazioni o con Lui, ascolto la Sua parola.
เห็นสิ่งต่างๆได้กว้างขึ้น และ เหนืออื่น
Tra tante cose che facciamo nella giornata non trascuriamo la preghiera.
ใด มันยังทำให้เรา มีประสบการณ์เช่นเดียวกับพระเยซูเจ้าที่แม่น้ำจอร์แดน
Dedichiamole tempo, usiamo brevi invocazioni a ripetere spesso.
มันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับเป็นลูกๆที่พระบิดา
Leggiamo il Vangelo ogni giorno.
ทรงรัก จึงขอพวกเราอย่าได้
La preghiera ci apre il cielo.
ลืมวัน รับศีลล้างบาปของเรา และขอให้เรารับฟังพระ
E ora rivolgiamo alla Madonna Vergine Orante,
วาจาของพระองค์
che ha fatto della sua vita un canto di lode a Dio.